สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับหน้าร้อนต้อง summer น่ารักเวอร์ต้องก็อตจินะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการกลับมาของชุดก็อตจินั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่าจริงๆชุดก็อตจิมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะทำคลิปช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มชุดก็อตจิให้น้องๆดูกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ลุงเน็ตเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับก็ก่อนที่จะดูลุงเน็ตสุ่มชุดก็อตจิกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับผมใน TikTok ก็อย่าลืมกดรูปอ่าตัวบวกนะครับผมตรงข้างๆรูปโปรไฟล์ตรงด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดใจด้วยนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนที่กดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมกิจกรรมชุดก็อตจินะครับผมก็จะกลับมาในรูปแบบของตู้นี่เลยนะครับผมเป็นตู้รังผึ้งนะคนดูแล้วก็จะมีโทเค็นแล้วก็จะมีชุดการันตีก็อตจิด้วยนะครับผมโอ้โหนี่กลับมาครบชุดครบเซตเลยนะครับผมนี่มีชุดวัวด้วยแต่ว่าชุดนี้ผมมีไปแล้วนะครับผมผมมีแล้วแล้วก็อาจะมีทั้งหมด สามสี่ ชุดนะที่ผมมีแล้วนะสี่ชุดนะครับผมแล้วก็สีอื่นผมยังไม่มีเลยนะแล้วก็อยากได้สีไหนบ้างนะ ก็ผมน่าจะอยากได้ชุดนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นชุดวัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนจะได้ชุดอะไรไปบ้างนะครับผมจะมีการันตีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สุ่มแล้วนะครับผมไม่มีไม่ได้การันตีก็นำโทเค็นมาแลกได้นะครับผมแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะเสียกันไปกี่เพชรใช้เพชรไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเสียเวลานะครับเฮ้ย ครั้งแรกมันลดมันลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเหลือสิบห้าเพชรเองอ่ะคุณดู เออไปแล้วครับตอนนี้สิบห้าเพชรเราได้แต่โทเค็นนะคุณดู ไปครับครั้งที่สอง เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับผมจะสุ่มห้าครั้งบวกหนึ่งครั้งนะครับผม เอ้ยมาหนึ่งชุดคุณดูเห็นไหม เอาว่า การันตีมาแล้วนะครับผมหนึ่งชุดนะคุณดู นี่เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดก็อตจิสีเขาเรียกสีอะไรอ่ะเนี่ยสีสีฟ้าหรือเปล่าสีฟ้าเออประมาณนี้นะครับผม ไปมากันต่อครับจะมีการันตีให้เราอีกไหมนะครับผม กลับมาครั้งนี้เมื่อก่อนมันชุดก็อตจิโคตรจะแพงนะครับผมแต่ว่ากลับมาครั้งนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะต้องสุ่มนะครับผมลุงเน้นบอกเลยว่าต้องสุ่มนะครับผมเพราะว่าเติมเล็กเติมน้อยอ่ะก็พยายามเติมนะครับผมเติมเข้าไปแล้วก็ มาสุ่มดีกว่านะครับใครที่ไม่มีชุดก็อตจิใส่เนี่ย กิจกรรมนี้คุ้มๆเลยนะครับเห็นไหม ลุงเนทสุ่มไปไม่กี่ครั้งนะครับผมชุดก็อตจิก็การันตีให้แล้วอ่ะเมื่อกี้สองสามครั้งเองอ่ะ ตีว่าเสียไปประมาณสองร้อยเพชรเองอะไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับผมก็ได้ชุดก็ติการันตีแล้วนะครับผมก็น้องๆคนไหนที่อยากจะสุ่มก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเติมไปสัก สองสามร้อยนะครับสองสามร้อยเพชรก็พอนะครับผมแล้วก็ลองสุ่มดูนะครับผมแล้วก็เป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมใต้คลิปนี้ นะครับ ลุงนี้ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งชุดนะ เอาละ โอ้โหได้แต่โทเค็นว่ะตอนนี้โทเค็นเราได้มาห้าสิบห้าโทเค็นนะคุณดู ไปกันต่อครับ อ๋อนี่ผมอยากได้ชุดนี้ด้วยนะครับ นี่ชุดนี้น่าจะตึงอยู่นะครับผม ขวามือตรงนี้นะคุณดูนี่ใครอยากได้ชุดนี้เหมือนลุงเนทบ้างอะคอมเมนต์หน่อยดิ ใครอยากได้ชุดอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วใช้ไปกี่เพชรเสียเพชรไปเท่าไหร่เติมไปกี่บาทแล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมใต้คลิปนี้นะครับ โอเค ลองดูแล้วกันนะครับ รอบนี้ได้แต่โทเค็นว่ะ เดี๋ยวนะชุดนี้มันแลกเท่าไหร่วะ อ๋อนี่ไงร้อยห้าสิบนะครับผมชุดนี้แลกร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับลองดูอ่ะเดี๋ยวผมลองกดทิ้งดูแล้วกันว่าได้ ไม่ได้ครับการันตีบ้างไหมนะครับ โอ้โห ก็จิเริ่มไม่การันตีแล้วนะครับผมแสดงว่าน้องๆไม่กดไลค์กดใจกันใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดใจให้ลุงเนทด้วยนะครับผมกดกันเยอะๆนะครับผมลุงเนทจะได้มาทำคลิปบ่อยๆด้วยนะครับ โอเค มาแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทั้ง YouTube TikTok นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับใครที่เข้ามาเจอคลิปลุงเนทนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยเก้าโทเค็นแล้วนะครับ อ่ะไม่ออกนะครับ เอ๊บ เนี่ยกดทิ้งก็ไม่ออกนะมีการันตีปะ ไม่ออกการันตีอ่ะการันตีแค่ชุดเดียวเองอ่ะคุณดู แต่ก็เกลืออยู่นะ <laughs> เอาเป็นว่าลุงเนทขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันนะครับผมใครที่ อยากจะลองเติมดูนะครับผมสัก สองสามร้อยเพชรนะจะการันตี อ่าชุดเหมือนลุงเนทหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้มาการันตีมาเมื่อกี้นะครับ สุ่มไป สองสาม ครั้งเองนะครับเสียเพชรไปประมาณร้อยกว่าเพชรเองไม่ถึงร้อยเพชรด้วยซ้ำไปเมื่อกี้สิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ เออประมาณเก้าสิบเพชรก็ได้การันตีชุดนี้แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่ดวงดีนะครับอาจจะได้เลยก็ได้นะครับผมไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยของลุงเนทอะสุ่มสองครั้งแรกอะการันตีให้หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ออกอีกเลยนะครับ <laughs> ก็ลองคิดดูใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ก็ อยากให้เติมนะครับผมเพราะว่ามัน มันก็คุ้มอยู่อะมันกลับมาครบทุกทุกสีทุกชุดทุกเซตเลยอะคุณดูเห็นปะ โอเค นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับลุงเนทก็ได้แล้วนะครับผมในส่วนของชุดนี่ยีนสกอตจินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลุงเนทขอแลกเป็นชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ไป เรียบร้อยครับผมสำหรับชุดยีนก็อตจินะครับผมผมได้มาแล้วนะฮะแล้วก็นี่นะครับผม สวมใส่เลยไหมยังไม่สวมใส่ก่อนดีกว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมลุงเนทหมดไปก็ประมาณ พันกว่าเพชรปะประมาณนี้นะครับผมก็ได้มาสองชุดนะครับผมอีกชุดหนึ่ง ได้แบบการันตีนะครับผมแล้วก็ชุดยีนก็จิก็จะแลกกับโทเค็นมานั่นเองนะครับผมก็น้องๆคนไหนที่อยากจะสุ่มครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการติดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้ติดแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแจ้งเตือนกันไว้นะครับตรงนี้จะได้มาทำคลิปบ่อยๆนะครับแล้วก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ